เมื่อมีคนถามนะครับผมก็จะตอบพอดีว่าผมได้ลงคลิปคลิปหนึ่งไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่รัฐบาลนะครับของพลเอกประยุทธ์หรือครม.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้มีการออกพรกเลื่อนนะครับพรกเลื่อนบังคับใช้นะครับพรบอุ้มซ้อมทรมานหรือกฎหมายอุ้มซ้อมอุ้มหายนะครับที่เราทราบกันก็คือมีการออกพรกตัวนี้ออกมาแล้วก็นะครับออกพรกเลื่อนออกมาแล้วก็มีศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้มีการไต่สวนนะครับแล้วก็ตัดสินนะครับว่า แปดต่อหนึ่งเสียงเนี่ยว่าการออกพรกฉบับเนี้ย ขัดต่อรัฐธรรมนูญและก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีนะครับหลายคนที่กำลังจะเตรียมร้องปปช.ให้ทำการเอาผิดนะครับ ครม.ของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประยุทธ์นะครับที่ออกพรกตัวนี้ออกมานะครับเพราะว่าศาลนะครับรัฐธรรมนูญได้ตัดสินหนักแล้วว่าการออกพรกตัวนี้นะครับไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งแน่นอนครับว่าก็เอาผิดได้ทั้งอาญาแล้วก็ทางการเมืองด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ผิดจริยธรรมทางการเมืองเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะนะครับมีสิทธิ์ที่จะ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเหมือนคุณปรินานะครับเหมือนคุณป ปรินาซึ่งแน่นอนครับว่า ก็มีคนบอกว่าในการที่ผิดผิดยังไงเพราะเหตุผลว่าการออกนะครับพรกอะไรสักชัก สักฉบับเนี่ยนะครับมันมีข้อกำหนดว่า ด้วยเหตุอะไรถึงจะสามารถออกพรกออกมาได้นะครับออกพรกเนี่ยเป็นพรกฉุกเฉินมันต้องมีเหตุอะไรบ้างที่ออกพรกฉบับนี้อ่าออกพรกมากำหนดใช้ได้ซึ่งแน่นอนครับว่าการออกพรกเลื่อนบังคับใช้นะครับกฎหมายพรบอุ้มหายเนี่ยนะครับมันไม่มีอยู่ในข้อกำหนดที่สามารถออกพรกได้เลยแต่ครับคณะรัฐมนตรีนะครับของพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ทำการออกนะครับในก่อนที่จะยุบสภานะครับก็ได้ทำการออกมาก่อนพรกฉบับนี้ออกมาก่อนแล้วก็เลยมีการยื่นนะครับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าพรกนะครับฉบับนี้นะครับออกด้วยตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งแน่นอนครับศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีการตีความออกมาแล้วนะครับมติแปดต่อหนึ่งเสียงว่านะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือหลายๆคนก็ถามว่าแล้วแบบนี้จะเอาผิดได้ยังไงมันไม่มีทางเอาผิดได้หรอกครับเพราะที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์นะครับเกี่ยวกับรัฐบาลเนี่ยทุกครั้งก็รอดหมดต้องบอกก่อนนะครับบทวิเคราะห์นี้เป็นวิเคราะห์จากมุมของผมเองนะครับจากมุมของผมเองเมื่อมีคนถามผมก็วิเคราะห์ให้ฟังตามนั้นแต่ผมไม่ได้ยืนยันว่ามันจะต้องเป็นจริงตามนี้หรือว่าอะไรตามนี้ทั้งหมดแต่มันเป็นบทวิเคราะห์ตามข้อมูลข่าวสารแล้วมีคนถามผมก็จะวิเคราะห์ให้ฟังซึ่งผมจะวิเคราะห์เอาไว้อย่างนี้ครับว่ายังไงก็โดนยังไงก็ยังไงก็ก็โดนแน่นอนเพราะอะไรครับถึงหลายๆคนจะบอกว่าอย่าลืมนะ ว่านะครับองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยตั้งมาโดยพลเอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นคนตั้งมาก็เป็นพวกพ้องเขาตั้งพวกพ้องเขาเข้าไปทั้งหมดอันนี้ผมไม่เถียงเลยนะครับผมไม่เถียงเลยเพราะองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยที่ตั้งมาเนี่ยในยุคของหลังจากที่คสช.ทำรัฐประหารแล้วแล้วก็มาเป็นนายกแล้วก็มีการตั้งมานะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าก็ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น มีคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับที่จะโดนดำเนินคดีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะไปที่องค์กรไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็โดนดำเนินคดีหมดแต่ฝ่ายของพลเอกประยุทธ์หรืออีกฝ่ายนึงนะครับก็ไม่โดนอะไรเลยไม่ว่าจะมีคดีอะไรก็จะผ่านหมดผ่านหมดผ่านหมดก็คือรอดหมดทุกคดีไม่ว่าจะคดีอะไรก็รอดหมดอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับผมผมไม่เถียงเลยยอมรับเพราะเราก็เห็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาอันนี้เรายอมรับถูกต้องไหมเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่ามัน ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ที่ผมบอกว่ายังไงก็ต้องโดนเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆถ้าเรารู้เรื่องของอ่าเราติดตามเรื่องของการเมืองเรื่องอะไรมาเนี่ยเรามายุคอย่างกับผมเองเนี่ยมามาหลายยุคหลายสมัยและมีการเปลี่ยนรัฐบาลมาบ่อยทุกครั้งที่เปลี่ยนรัฐบาลนะครับทุกครั้งที่เปลี่ยนรัฐบาลแน่นอนครับรัฐบาลเก่าจะโดนเล่นงานทันที ทุกครั้งที่เปลี่ยนรัฐบาลรัฐบาลเก่าจะโดนเล่นงานทันทีเหมือนกับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนอำนาจนะครับเป็นอีกขั้วหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนอำนาจเป็นอีกขั้วหนึ่งนะครับอีกขั้วหนึ่งก็ต้องก็ต้องโดนอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วแน่นอนครับว่ารอบนี้มันมีการเปลี่ยนขั้วแน่นอนนะครับเปลี่ยนขั้วแน่นอนซึ่งตอนนี้ตามที่เราทราบอยู่ก็คือพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับจัดตั้งรัฐบาลซึ่งแน่นอนครับถ้าก้าวไกลสามารถตั้งรัฐบาลได้และเป็นนายกได้นะครับองค์กรอิสระทั้งหมดนะครับถึงจะโดนแต่งตั้งมามานะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหมดแล้วไงครับ หมดแล้วไงครับเมื่ออำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหมดแล้วต่อไปก็เข้าสู่อำนาจของรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งแน่นอนครับองค์กรอิสระก็ต้องตามนะครับต้องตามอำนาจชุดใหม่นะครับหรือรัฐบาลชุดใหม่เพราะถ้านะครับ ตัวขององค์กรต่างๆไม่ตามก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดได้เหมือนกันจริงหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมั่นใจว่านะครับพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็ครม.หรือว่ารัฐมนตรีหรือใครหลายๆคนที่อยู่ในรัฐบาลชุดเก่าหรืออีกขั้วหนึ่งอ่ะเราเราพูดกันตรงๆเลยอีกขั้วหนึ่งเนี่ยโดนแน่นอนครับมีสิทธิ์ที่จะโดนแน่นอนที่ทำอะไรเอาไว้แล้วคดีเก่าๆอาจจะโดนลื้อขึ้นมาด้วยนะครับขึ้นมาด้วยแน่นอนครับว่ามันต้องเป็นแบบนี้ส่วนสำหรับว่า วันนี้นะครับผมบอกว่าหลายๆคนบอกเอ้ยจะแล้วจะรู้ได้ไงแล้วถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลล่ะถึงก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลอ่าก้าวไกลไม่ได้เป็นคนจัดตั้งหรือหรือคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี บอกแล้วนะครับอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ของผมเองเท่านั้นถึงแม้กระทั่งคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่นะครับแต่ ก็ต้องอยู่ในฝ่ายรัฐบาลเพราะอะไรครับเพราะผมคิดว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไงก็ต้องจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลแต่นายกเนี่ยจะเป็นคุณพิธาหรือจะเป็นใคร อันนี้ต้องมาดูรอดูกันมันเป็นไปไม่ได้ครับที่นะครับอีกขั้วหนึ่งนะครับจะจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะอย่างน้อยตอนนี้เสียงมันก็เอาง่ายๆว่าตอนนี้สามร้อยสิบสามเสียงนะครับสามร้อยสิบสามเสียงกับอ่าสามอ่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเสียงนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับว่าถ้าจะจัดตั้งด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเสียงในจัดตั้งในซีกของรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับโดยใช้สสโหวตเลือกนายกมันอาจจะได้แต่ผลสุดท้ายแล้วมันก็โดนคว่ำอยู่ดีนะครับอยู่ดีมันบริหารไม่ได้อันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ารัฐบาล เพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่สุดท้ายก็ต้องเลือกตั้งใหม่ ก็ต้องเลือกตั้งใหม่ถ้าเลือกตั้งใหม่ก็คงจะเป็นแบบนี้ก็คืออาจจะถล่มทลายไปเลยทีนี้นะครับหรือสวอาจจะหมดวาระก็คืออาจจะถ้าจัดตั้งใหม่มันอยู่อยู่ปีหนึ่งก็อาจจะถล่มทลายไปเลยก็ได้สองพรรคนี้อาจจะได้มาแบบโอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบหกไปเลยซึ่งแน่นอนครับถ้าได้มาเกินแบบนั้นนะครับก็จะเป็นรัฐบาลที่แบบแข็งปึกนะครับแข็งปึกที่ที่เราเราเรารู้ๆกันอันเนี้ยนะครับมันก็ถ้ารัฐบาลที่มีเสียงข้างเยอะจนเกินไปเราก็อย่างที่เราทราบก็คือฝ่ายค้านเองเนี่ยมันก็ไม่เข้มแข็งพอก็เป็นเป็ดเป็ดป่วยเลยป้อยเปี้ยเสียขาไปเลยนะครับอันนี้มันก็ไม่สมควรจริงๆต้องให้ balance กันอยู่ที่เหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยหนึ่งให้รัฐบาลบริหารได้อย่างเต็มที่แล้วก็ให้ ทางฝ่ายค้านเนี่ยนะครับได้มีนะครับอำนาจหรือมีกำลังในการที่จะต่อสู้กับรัฐบาลในการถ่วงดุลกันเอาไว้มันต้องเป็นอย่างนี้ในเรื่องของปกติแต่ตอนนี้มันเป็นสามร้อยสิบสามเสียงกับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเสียงซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อว่าพรรคนะครับก้าวไกลกับเพื่อไทยยังไงก็จัดตั้งรัฐบาลจนได้นะครับจัดตั้งรัฐบาลจนได้มันต้องมีมันมันมันต้องมีเงื่อนไขไปจนได้นะครับอ่าต้องมีเงื่อนอันนี้คือบทวิเคราะห์ของผมนะแล้วถ้าหลายๆคนที่เขาวิเคราะห์เขาบอกว่าเพื่อไทยจะไปจับกับพลังประชารัฐไปจับกับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะผมคิดว่าอันนี้คือฝั่งมุมมองของผมหรือมุมมองส่วนตัวอย่างที่ผมบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ไม่มีทางเป็นไปได้สำหรับความคิดผมนะเขาคงจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะถ้าทำอย่างนั้นนะครับเพื่อไทยในอนาคตอีกสี่ปีข้างหน้าเพื่อไทยคงไม่ได้แน่นอนนะครับอันนี้คือมุมมองของผมนะต้องบอกว่ามุมมองและการวิเคราะห์ของผมซึ่งใครจะวิเคราะห์แตกต่างไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถได้ได้หมดแต่ผมเชื่อว่านะครับทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลจะจับมือกันตั้งรัฐบาลจนได้หรือถ้าจัดตั้งไม่ได้จริงๆก็ต้องเลือกตั้งใหม่ถ้าเลือกตั้งใหม่ก็ก็เท่ากับว่าผมก็คิดว่ามันก็ออกมาเป็นรูปนี้อีกแหละถ้าออกมาเป็นรูปนี้ปุ๊บเนี่ยอย่าลืมนะครับไม่ว่าวันนี้นะครับ การเป็นนายกเนี่ยจะเป็นนายกของพรรคก้าวไกลหรือเป็นนายกของพรรคเพื่อไทยแต่มันก็เป็นอีกขั้วหนึ่งอยู่แล้วเมื่อเป็นอีกขั้วหนึ่งนะครับขั้วเดิมนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นครม.เป็นรัฐมนตรีของขั้วเดิมนะแน่นอนครับก็ต้องโดนเช็คบินเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องปกติเพราะอย่างที่เราที่ผ่านมาเห็นหรือเปล่าล่ะครับว่านะครับ เปลี่ยนถ่ายรัฐบาลเมื่อไหร่รัฐบาลเก่าโดนเช็คบิลทันทีอันนี้ก็ไม่แตกต่างกันครับเพราะเอาหลักง่ายๆปกติที่เราทราบกันอยู่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์แล้วส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ตีฟาร์มหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไม่มีความหมายประยุทธ์ชนะหมดนะครับครม.ประยุทธ์ชนะหมดรัฐมนตรีฝ่ายประยุทธ์ชนะหมดแต่ครั้งนี้นะครับที่การออกพรกตัวนี้ออกมาศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแปดต่อหนึ่งเสียงให้นะครับบอกว่าพรกตัวนี้ออกมานะครับไม่เป็นตามรัฐธรรมนูญเพราะมันมีการส่งสัญญาณให้รู้แล้วว่า ตอนนี้นะครับอำนาจกำลังจะเปลี่ยนไปอำนาจจะไปอยู่ฝั่งนะครับของก้าวไกลเพื่อไทยไม่ได้อยู่ฝั่งนี้แล้วแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ทราบว่าทำไมผมมั่นใจว่า ประยุทธ์นะครับและก็ครม.ประยุทธ์แล้วก็รัฐมนตรีประยุทธ์ที่ทำอะไรไม่ดีไว้โดนเช็คบินแน่ๆนะครับและหลายๆคนบอกว่าทำอะไรไม่ได้คอยดูกันครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้เพราะตอนนี้เป็นฟาร์มที่ทุกคนอย่างที่บอกว่าวันนี้แต่ละคนก็มีมุมมองมีการวิเคราะห์ของตัวเองแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากให้ประชาชนทุกคนรับรู้เอาไว้ว่าเราอย่าทะเลาะกันเราอย่าทะเลาะกันแล้วเราอย่าเอาความคิดเพราะผมก็มีความคิดของผมในการวิเคราะห์ในมุมของผมอีกคนหนึ่งก็มีความคิดวิเคราะห์ในมุมมองของเขาแต่ถ้าเอาสองคนนี้มาปะทะกันมันทะเลาะกันเปล่าๆนะครับมันทะเลาะกันเปล่าผมก็วิเคราะห์ในมุมมองของผมใครชอบผมวิเคราะห์ก็มาฟังใครชอบอีกคนวิเคราะห์ก็มาฟังใครชอบใครวิเคราะห์ก็ไปฟังนะครับแต่ไปฟังแล้วอย่าเอามาทะเลาะกันให้นะครับคิดวิเคราะห์นะครับตามและคิดวิเคราะห์และหาข้อมูลอื่นต่างๆเพื่ออะไรครับเราจะได้วิเคราะห์และเราจะได้รู้ข่าวสารทั่วไปแต่การที่วันนี้เอาบทวิเคราะห์ผมไปปะทะกับบทวิเคราะห์ของอีกคนหนึ่งผลสุดท้ายมันก็ทะเลาะกันผมไม่เห็นด้วยการที่จะให้ประชาชนทุกคนมาทะเลาะกันจำไว้นะครับว่านักการเมืองเขาทะเลาะกันนะครับประชาชนได้ประโยชน์แต่ประชาชนทะเลาะกันเมื่อไหร่ลงถนนเมื่อไหร่นะครับมีความรุนแรงเกิดขึ้นมาเท่าไหร่โอกาสที่จะเกิดรัฐประหารสูงมากเพราะฉะนั้นประชาชนอย่าทะเลาะกันนะครับประชาชนอย่าทะเลาะกันให้พวกการเมืองเขาทะเลาะกันไปเองให้ให้พวกนักการเมืองเขาทะเลาะกันไปเองให้พรรคการเมืองทะเลาะกันไปเองประชาชนนะครับเชียร์และสนับสนุนก็เชียร์และสนับสนุนแต่เราอย่าเชียร์และสนับสนุนแล้วมาทะเลาะกันผลสุดท้ายถ้าประชาชนไม่ทะเลาะกันเชื่อเถอะครับว่าไม่เกิดรัฐประหารแน่นอนและนี่แหละครับคือสิ่งที่หลายๆคนถามผมว่าชื่อมารู้ได้ยังไงและมั่นใจได้ยังไงว่าพลเอกประยุทธ์โดนเนี่ยโดนก็เพราะเหตุผลแบบนี้แหละครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ